ของพ่อใหญ่
มาก่อน
น้ำคน หวานหวานมัน
ครับคุณพ่อ
แย่พ่ออีก เอิ้นพี่ไม่ได้บอกเรียกพี่ได้ไหม
แล้วพี่จะให้อ่ะ
พ่อเพิ่นอมยิ้ม แอบหัว
ไม่พ่อใหญ่วันนี้
ไอโดนสร้างยังไอโดน
ขันธรรมดากับอยู่บ้านข่อยนี่ข่อยบอกว่าได้ดูอยู่โรงพยาบาลผู้อยู่เรา
สั่งนมชมพู่ตั้งแต่ก่อนหมู่ตั้งแต่นั้นมีคน
เครียดหลายตัวมึงประมาท
กินนมชมพู่เดี๋ยวว่า
เรียกข่อยพ่อใหญ่เนาะ พูดพูด ฉันบอกว่าหงอกก็คือกระได ว่าหงอกใจ18เลยบอกเลยนะ
พ่อครับพ่อครับ มีโอเลี้ยงบ่ครับ แล้วก็หนูขอใจเย็นนะ
โอ้ยบักหามึงสั่งมาสั่งไข่ปิ้งสมบักว่า กูละศูนย์ บอยเขามาถึงห้องท่านเขาใจ2 คูณ 2คนอยู่นั่นนี่
โดนสั่งยังเพื่อน
นี่ดิ
พอเขาพอแล้วนี่พอกินก่อนนะ
จากสั่งยังนี่เด้นี่เด้
เงินมีร้อยเดียวนี่ใจได้สองแก้วแล้วสองแก้วแล้วเด้อพอ
ขี้ดื้อบ่กินบ่ หาขี้ดื้อ
มีเงินร้อยเดียว
ขี้ดื้อบ่กินเตะ
บ๊ายบาย ปูดกินน้ำลูก สงกรานต์มึงเรียกยังพอก็ได้วางสิดอก เรียกน้องพ่อใหญ่นี่เอิ้นข่อยพ่อใหญ่บอดหนู ขอบ่เป็นแต่ใจขอบ่ เขาไม่อยู่บ้านของเกียงคบแต่ปาก
เกลียดไหล
แห้งเครียดแห้งขักเครียด
กาแฟบ่หวาน
จะได้พ่อใหญ่
ผมเฮ็ดไข่บดถือได้
นี่แหละพ่อใหญ่ขายนี่แหละพ่อใหญ่พนักเอาอย่างพนัก
ไอ้ครับไอ้ครับเฮียเดี๋ยวผมก่อนนะครับ
ไอโดนเด้อไอโดน
เอาเนี่ยเนาะ
คือจางแค่มันเห็น
ผมโมโหเลยว่า เอาอย่างก่อนครับ ครับผม
ได้กินบ่เนาะ
มาตั้งแต่ว่าท่านมีคนหมดเลย สั่งก่อนหมู่ความ ไม่ได้ว่าหรอกว่าคนหลาย
มันลืมหลังไหนบุญนั่น
สั่งหยังบุ
ย่ำเลยย่ำฤดูเน้น
แป๊บเดียวครับ อยากเก็บไหน
ชมพู
นมชมพู เดี๋ยวนะ
ปกติว่าเห็นกินจังซี่นะมันแบบแก่ กูแล้วกิน
ๆได้วันนี้ล่ะ แน่นอนเลย
ใช่ไปใช้ก็น้อยมัน
โอ้โห
ไปสองมือ
ไหลบ่นี่ไหลของเขาบ่นี่ บ่อยู่
ไหลวันที่18เจอกัน
ก็หมายถึง18นะ
17กลับบ้าน
เรื่องอะไรกัน
เรียงเอาครับเอาเลยครับ ผมมาวันมัวท่านใดเกี่ยวไปเลย
แค่นี้ มันบ่ปันไหนแม่
ฮะ
มันบ่ปันไหนแม่นผม
ขนาดว่าปันไดได้ดิ
เป็นจังบาทล่ะ
บ่ปันไหนก็เบิดไป
ว่าปันไดคือเบิดเหรอ
พุทธันมี14แก้วกับน้ำเปล่า2ขวด
ว่าปันได
ผมบ่ปันไหนเพราะว่ามันบ่คือเข้มข้น
มาเชียร์ดู
เอาบอดี้มาขนของมาลึกตึงตั้งควันฮอด รถเอ็นฮอดหนองบัวลำพูแล้ว
ฮอด
ผมไปแล้วรถเดียวแล้วไปคอนโมลงหันในแลนคอนโม
แล้วไปมาบัด
แม่
อ้วนครับ
ฮะ
บ่ลงหนาลงหวานเลยไปแม่มัน ไม่ยาก
บอความหมายคือขนของก็จะมาติดไปเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้ประทัดปู
ไปครับผม
เขานอนอยู่กับยกขาออกให้เดนเอาของนั่นเอง
แลนหุ่นมาเด้อ
พูดด้วย
เป้าคือ
อย่าวางกันสิทอน
เมื่อเล่นบอบ่ได้มาอีกกันบอ
มาอีกครับ
โอ้ย
สีใดสีใด
บอกกันละเนี่ยบอกกับพอเธอ
เขาจะฟังเด้อ
พอกับพอเธอกับบอนกว่าบ่ให้มาอีกแล้ว
ไป
มันดื้อมันมึน
ไปผมว่ามึนเหรอครับ
มันปากยาก
โอ้ยังจะมือนี่ผมว่ามึนเหรอครับ
จะมือนี่
แล้วมันนี่พอมึนมือตาแป๊บกับมึนคือเก่า
อยาก
โอ้ความขี้ดื้อที่หนึ่งเขาว่าแม่นบอก
บ่ครับ
ยามลองเพลงเอิ้นหากังฟูหรือเอิ้นหากังฟูกังฟูนี่ศูนย์หมดเลย
ผมข้าจะกินข้าวไปสิ
เมื่อคืนล่ะปูเอิญอ่ะ
นั่นได้ยินเสียงผู้วันเอิ้นได้ศูนย์เป็นอย่างคือได้เอิ้นหา
ผมบอกว่าอันแล้วไปเอาอันเอามาปุ๊บ
ไอ้โดนได้ไปไอ้โดนได้
แลน
ไอ้โดนมาได้อยู่
จะพูดนะครับเดี๋ยวนึง
ได้ยินเสียงว่ากังฟูก็เลยว่าเอ้าคือได้เอิ้นหาแต่นี่
น้ำชมพู่ครับ
ไม่
กินแล้วยางมาจากผมมึงส่งมาดิ
ผู้ชายสำคัญเสมอ
อีอยู่มึงไปยังนั่นน่ะ
กินยังกว่า
น้ำชมพู่ครับ
จะกินบ่คือเจ้าของให้เนาะ
อุ้ย หนามันกินอย่างที่สิคือกูถามกันนะเอาให้ระวังเลือกสิว่าธนดลจะกินโอเลี้ยงแดงมะนาวกาแฟนะจ๊ะ
ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
เออน้ำสาง
อยู่ในเซนน้ำสาก
น้ำสร้างครับแซ่บตอนน้ำฟรี
โอ้เออเห็นแล้วคนใจ
ว้าว
เห็นไปคนใจ
เห็นแล้ว
โอ้
ว้าวอีกแก้วหนึ่งรถอะ
ไม่รู้ไม่ได้เป็นเอลิเอดอกเนี่ยก่อนใช่ไปแล้วไป
มันมีรอยเดียวเพิ่นหันน่ะ
1 2 3 4แก้วเอา3แก้วเอามาเติมเลยบ่มีหรอกบ่มีเงิน
คุณเนี่ย
ผมว่าจะไปเตะมือนี่มึงจะไปเตะมือนี่
รับงานเป็นลำเพื่อนครับ
ฮะ
รับงานเป็นลำเพื่อน2 มือ
มือกองกะลีไปสู้วง
สาธารณะ
มือกองกะลี
เอารับงานรับเชิญ
คอมเมนต์นักบอลกับแม่นักบอลเล่ร่อนเลย
อ๋อ
ผู้ใดบีบ
โอ้โห
โอ้จะแม่นมีแต่แนวเป็นตาเบิงเนาะ
เอากลับเอามาจะเอาไปขอนแก่นด้วย
ท่านเองกันให้จับยิ้มเปื่อยรถไส้หน่อยต่อ
เอามาเสี่ยวเมื่อขอนแก่น
ต้องลงล่าเด้อเส้นนี้เด้อ
หลายอีหลี
ประเทศไทยเฮานี่จะเป็นวัตถุนิยมครับนี่เนาะ เออบางที สารพัดแบงบอลโน่นนี่รถเรื่องเจ้าของนี่ประมาณจาก10 คันคืน ก็จะซื้อไปแล้วก็ น้ำตาไปแล้วกูจะไปเผามันกูถามกันนะ กูอยากถามน้องกูอยู่
ซื้ออย่างนี้
รถเนี่ยนะ10 คันไป
ไอ้โดน
ได้แล้วบัดนี้
เอาไปแล้วเดี๋ยวแก้วเอาใส่ช่างว่างไปกาแฟไป
ใจร้านแก้ววะ
แก้วแก้วเหรอครับ สองแก้วเนาะ
เอ้ย
ไม่ยังไรสดติด
บ่ถ่ายคลิป
ไอ้ที่เลี้ยงกู เอาไปอมซะไป
โกโก้แก้วใหญ่
แซ่บบ่สมทาดนบ่
จะแก้วก็ไอ้ จะแก้ว
อันว่างข่อยกินน้ำเย็นมันบ่ค่อยถึงปานไหนแม่ข่อยกินหยังเนาะ
อันนี้ไม่ตั้งใจเลยครับขอบคุณครับ
20 บาท
ผมไม่ตั้งใจผมไม่มีเงิน
อยู่ได้หลายอะว่าแซ่บนะ
จำไม่ได้เลยว่าของไผ่ของไผ่
ได้แล้วสามแก้วงั้นน่ะ
อ๋อได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่
โอ้